ภาพขนลุกรวมเรื่องปาฏิหาริย์ความเชื่อเมื่อคนบันเทิงเยือนถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะสำหรับปรากฏการณ์ยากที่จะหาคำตอบหรือที่หลายคนเชื่อว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ของเหล่าศิลปินดาราคนบันเทิงที่ได้ประสบพบเจอขณะเดินทางไปร่วมทริปบุญณถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬไม่ว่าจะเป็นเคสของแม่แก้วคุณแม่ของพระเอกหนุ่มชื่อดังณเดชน์คูกิมิยะที่บังเอิญว่าในภาพหลายๆภาพจากทริปที่เจ้าตัวเดินทางไปยังถ้ำนาคาภูลังกาได้ปรากฏแสงสีงดงามหลากหลายเฉดซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นแสงแห่งพลังมงคลและบุญบารมีตามความเชื่อความศรัทธาขณะที่มดดำคชาภาตันเจริญพิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดังซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มีโอกาสเดินทางไปถวายสักการะณถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬที่ได้แชร์เรื่องราวประสบการณ์ตรงของตนเองที่อยู่ๆก็เกิดได้ยินเสียงดังตึงและคำพูดที่บอกว่าอยากได้อะไรให้ขอเราสิบริเวณปากถ้ำใกล้หัวพญานาคแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวเป็นเพียงคนเดียวที่ได้ยินจึงได้ทำการขอพรเรื่องงานให้ประสบความสำเร็จกระทั่งเมื่อเดินทางกลับมายังกรุงเทพหลายๆอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้เช่นเดียวกับเพลงชนธิดาทายาทศิลปินดีว่าคนดังตูนันทิดาแก้วบัวสายก็เคยสร้างความฮือฮาให้กับใครหลายคนเมื่อหนึ่งในภาพถ่ายที่เจ้าตัวโพสต์ลงในอินสตาแกรมถูกชาวเน็ตคอมเมนต์ทักเรื่องแสงสีเขียวที่ปรากฏอยู่บริเวณด้านข้างของผนังถ้ำในทำนองแสงสีเขียวๆที่ก้อนหินดูเหมือนอีกมิติหนึ่งขนลุกเลยสาธุสาธุสาธุจนส่งผลให้เรื่องนี้กลายเป็น Talk of the Town อยู่พักใหญ่บนโลกโซเชียลรวมถึงกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นกับนางร้ายลูกหนึ่งอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์หลังจากที่เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬเจ้าตัวก็ได้สังเกตเห็นว่าบริเวณจุดหนึ่งของภาพที่ถ่ายไว้มีแสงประหลาดสีฟ้าปรากฏอย่างเด่นชัดอีกทั้งยังมีลักษณะชวนให้นึกถึงเมืองบาดาลตามเรื่องเล่าความเชื่อจนอ๋อมสกาวใจต้องนำเอาเรื่องนี้มาตั้งคำถามแบ่งปันมุมมองกับแฟนๆบนโลกโซเชียลปาฏิหาริย์เห็นอะไรกันไหมคะสังเกตแสงสีฟ้าเหมือนเมืองบาดาลเลยอ่ะซึ่งก็ส่งผลให้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นกันอย่างล้นหลามเช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นแล้วเรื่องราวที่ปรากฏให้เห็นทั้งจากภาพถ่ายและจากเรื่องเล่าของคนบันเทิงหลายๆคนเป็นเพียงแค่ความเห็นและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นช่องเพื่อนเสียง by ดาวยังคงต้องขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Sanook .com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ